ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้าน มาอีกแล้วพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง มาพร้อมลมเลยมันนี่ลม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  เป็นตะนาย ก็แยกมาสัก <laughs>
ไปทางไหน
พี่น้องบ้านเมืองใต้ <coughs> พ่อใหญ่เลี่ยมพี่น้องเลย กำลังปล่อยงัวออกไปเลี้ยง อากาศ ดีบ่พอสามมื้อ ดีอยู่ขึ้นสองมื้อเลยเอาอีกแล้ว หนาวอีกแล้วลมอีกแล้ว น่าเบื่อหน่าย มันได้เลี้ยงขึ้นโคกเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่เลี้ยงเราเลี้ยงขึ้นโคก เป็นนั้นสองคอก คอกหนึ่งพ่อใหญ่เลี่ยม ไปน้ำกัน ปล่อยแต่เช้าอยู่ พอท่านหอดเก้าโมงครับปล่อยแล้ว ลบแห้งขอตรวจขอไฟหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามันบ่ได้ เฮ็ดหยังมันบ่ได้ ภาษีลมหอยมันได้ยี่สิบแปดเลย อากาศดีแน่เอาแล้วลมมาอีกแล้วโอ้ยอะไร แม่ ของไทยองค์ลงนะ เขาก็เริ่มงอกแล้วพี่น้องเลยสอมหลังนกเขาแล้ว บ้านเฮาว่าสอมหลังนกเขาแล้ว ว่าจะตาเรียบบ่เห็น ยายบ่เห็น
ได้ไง มีวัน
อืม ว่าอยู่ว่ายายบ่คือบ่เห็นมาที่ใดลูกชายมาแทนพี่น้อง ซอยกันสองคน สอนไปไล่ไปแล้ว จะสิปลอดภัย ไปแย่ ถ้าเดี๋ยวนั้นน้ำเดี๋ยวนี้เขาภาพ เขาขึ้นแล้วพี่น้องเลย สมมติว่าได้สี่ห้าหกมือ ออกแล้ว ถ่ายลงขาดพี่น้องเอ้ยแต่นาย ทางเสรีกับเขาอำเภอกันละพี่น้องเลย เขาอำเภอพุทธสงฆ์ทางตรง อีกเส้นหนึ่งอยู่ทางพูนเขาทางอ้อม แต่ตะกี้แถวนี้ก็เป็นทางนี่ก็เป็น ทางหล่อทางเขียนทางไปให้ไปหน้า ยุคสมัยเปลี่ยนไปก็เลยเป็นทางลาดยางไปแล้ว อืมแม่นี่มันคืออ้วนผู้สาว สาวนู้นอบเลยพี่น้องเลย สาวสาว จากแห้งมาแห้งพี่น้องไปเบิ่งเอารถ ลูกค้า ประมาณนี้นะ มากันเด้อพี่น้องเลย จำเป็นก็ต้องไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง ชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติบ้านเฮา หมุนจักหน่อยก็บ่เป็นหยังดอก ถือว่าเป็นกำลังแรงใจกันนะพี่น้องเนาะอย่าว่ากัน เก็บภาพของคุณแน่ของพี่แน่มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง อันนี้ก็น้ำเขาหน้าซื้อคือบ่เฮ็ดบุญนี่ก็ได้ อย่าลืมว่าชั่วโมงละแปดสิบบาทเด้อ น้ำมันซึมเข้ามาซื่อๆมันหลาย เห็นอากาศอุ่นๆขึ้นสองมื้อพี่น้องเอ้ยอุตส่าห์ดีใจอยู่ โอ้ยคือเก่า ตับลงอีกแล้ว สั่นละพี่น้องเอ้ย ถนนแวทาง อะไรยากตอนยาก ตอนเรื่องไข่อยู่ดอก โอ้ยธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง คักมันแน่ซะ สบายสบายสบายตาทางนี้กำลังหว่าน น้ำใส่ ไม่สำบ่ ไปนำกันเรื่อยๆพี่น้องใกล้ฮอดหม้องเลี้ยงแล้วแหละ เขียวแล้ว มาตอนนั้น น้ำขาวภาพโอ้ยนกกระยาง หลายหลายครับ ออกไม่ ประมาณ สองสามมื้อสี่มื้อ ก็ได้มากินหลายเรียบ ขยับขยายมาตั้งปีก็มีเลยพี่น้อง แต่ว่าไฟบ่มี ไฟมาบ่ถึง แต่ที่จริงไฟก็น่าสิมา ถนนเส้นนี้ก็เฮ็ดแต่โดนแล้วหลายสิบปีแล้ว แต่เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดแถวบุรีรัมย์นี่ก็ได้ เอาแต่ถนนมาให้กันไฟบ่เอามา อืม งามตัว ชีวิต ชีวิตคนเลี้ยงวัวพี่น้อง สรรหาหม้องใดมีหญ้ามีแรงให้กินก็ไป มาไกลดี ไล่มา จากหมู่บ้านมาก็ประมาณสองกิโลกว่าแล้ว ทันได้ฮอด ลงไปพู้นต้นตาล แต่แถวนั้นบ่ค่อยบ่ค่อยมี บ่มีนาปรัง ลง โอ้ย พี่น้อง มาสีเด้อ หลายหลายเนาะ แห้งหายแห้งขา นี่ข้อขางนี่พี่น้อง ปากทาง ว่านี่นิ่งเบิดมือฮ้อนอีกต่างหาก วันนี้นำมาอีกแล้ว มันคักจะมันแน่ละ โลกมนุษย์มนา แนวใดๆ สาวพี่น้องผู้สาว กำลังเป็นตาหักเลยนะ ปวดจำม่ำเลย กลางเพิ่นก็ หลอกหน้า จกใส่หลอก มันจกสั่งครับ เติบนึงได้พี่น้องให้มาฮอดพี่ บ่แม่นไกลธรรมดาแล้วมาจากบ้าน <laughs> มีคนหนังกระติกจ้ะโอ้ หาความพอดีบ่ได้พี่น้องเอ้ยหายากแต่โลกมนุษย์ คันว่าบ่ลมแน่ก็เมื่อวานนี่โหกสิฮ้อนเด้อบ่แม่นธรรมดาฮ้อนอีหลีแหละ คันอากาศเย็นแน่ก็มาแล้วลม ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ฮอดแล้ว โอ้มันลงอ่ะ บ่แม่นตอนง่ายๆเด้อ <coughs> อย่า <laughs> เด้อ ไป อย่าเฝ้าอยากเฝ้าหิวเลยเถอะ ว่าหลายพี่น้องเลย ไม่ได้ ยอมเล่าอยู่ดอกเราเลี้ยงได้ ตัวนี้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ กว่า เอ้ย เอ้ย อาบลง อืม คอยาวแต่ว่า คอเดี๋ยวมันยาวแต่ว่าไปเลย <laughs> ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง ใกล้ฮอดหนองแวแล้ว นี่ก็น้ำขาว เอ้ย มันยามดำหน้าพี่น้อง เดือนกรกฎาคม แต่บ่แม่นเดือนกรกฎาดอก โอ้ ธรรมชาติล้วนๆพี่น้องเอ้ย เสียดายอยู่ลมแรงโพด ใกล้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้ฮอดเรื่องแล้ว ตับตับเร็ว อืม ไล่คนเดียวนี่แย่เลย ใส่แต่สองคนไล่เอาสองคนมาซอยกัน โอ้ย ไป แล้วบัดนี้ มาฮอดพี่ ครับส่งน้องทองมาพี่น้อง โอ้เป็นมองเลี้ยง มองแนวอาลาดพูด คอกน้ำมันไปบ่ถึง พวกก็เลยบ่ได้เฮ็ดนาปรัง แต่ว่าแถวๆนี้เฮ็ดเบิด คอกน้ำมันมาถึง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง กำลังแรงใจ สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน แต่สิ่งที่ดีงามในชีวิตเข้ามา เดือนแรกของปีใหม่ก็เบิดแล้ว เหลืออีกบ่จักกี่มื้อ เข้ามาแล้วขอคนละไลค์เด้อครับเด้อ ขอเป็นกำลังใจ เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งต่อไป พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ